สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจุนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ที่เดิมค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็จะมาทำในส่วนของคลิปแรนดอมให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะ กับหัวข้อในวันนี้นะคะ เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณ อยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณค่ะ เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณ อยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ เราก็จะมาในหัวข้อนี้ค่ะ ใครสนใจดูดวงนะคะ เพื่อนๆจองคิวได้เลยนะคะ กับแอดมินนะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์ทั้งคิวพิมพ์คิวโทรนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจในส่วนของตะกรุดกำไลกำยานนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรูปเพิ่มเติมได้ในเพจนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบมาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สามารถเปิดเข้ามาฟังได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ถึงจะเป็นแรนดอมเราก็มาดูเพื่อความชัวร์ก่อนเนาะว่าเราจูนคลื่นกันติดนะคะ พลังงานเราตรงกันเนาะ ขึ้นมาใบแรกเป็นสีคทานะคะ ใบต่อมาเป็น The Wheel ค่ะ ใบต่อมาเป็น Two of Wands ค่ะ ใบต่อมาเป็น The Lover นะคะ ต้องหาอะไรปิดนะเนี่ย <laughs> ต้องหาอะไรปิดนะเนี่ย โอเค The Lover นะคะ เห็นลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู มิถุนนะคะ แล้วก็ อุ้ย รสมากเลย Ten of Pentacles ตั้งแต่ทำคลิปมาเนาะ สำรับเนี้ยนะคะที่ใบเตยใช้เนี่ยชุดเนี้ยสำรับเนี้ยที่ใช้เนี่ยนะคะเนี่ยไม่ค่อยมี10เหรียญออกมาเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะเป็นครั้งแรกเลยมั้ง น่าจะครั้งแรกแหละนะคะที่มีไพ่10เหรียญออกมานานๆจะเจอทีนึงนะคะ ซึ่งความหมายของไพ่10เหรียญใบนี้ก็คือเป็นเรื่องของทิศทางการเงินเนาะที่จะดีขึ้นดีขึ้นอย่างมากนะคะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานในเรื่องของชีวิตนะคะเห็นธาตุดินธาตุไฟเนาะลัคนาราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะให้รู้ไว้เลยว่าพลังงานช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเองก็มีความหนักแน่นนะคะมีความหนักแน่นจิตใจไม่โลเลไม่ไหวเอนเนาะค่อนข้างเด็ดขาดชัดเจนแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ฐานชีวิตของเราเริ่มจะมั่นคงนะคะเริ่มจะมั่งคั่งเริ่มจะมีทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะการงานเนี่ยบางท่านก็น่าจะทำ มากกว่า1งานเนาะอาจจะจับงาน2งานขึ้นไปนะคะ ในเรื่องของการทำมาค้าขายการทำธุรกิจนะคะงานที่มันเป็นเหมือนลักษณะของ การที่เราเป็นนายตัวเองนะคะก็ถือว่าทิศทางก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ตอนนี้นะคะฟังจากต่างประเทศเนาะอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภอนะคะก็เป็นช่วงที่คุณ สร้างเนื้อสร้างตัวเนาะคุณภาพชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างมากนะคะ นะคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะไปไหนคนก็เมตตาเนาะแล้วก็ทำคือมีความสามารถหลายอย่างทำหลายอย่างพร้อมกันได้แล้วก็ เป็นคนที่แสวงหาชีวิตที่มั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองเนาะอะไรที่เรารู้สึกว่า มันเป็นจุดอ่อนจุดด้อยของเราคุณก็มีการ ปรับปรุงแก้ไขนะคะพยายามทำให้ชีวิตดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราจะมาดูประเด็นนางฟ้าเทวดาประจำตัวของเราเนาะว่าท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับเราหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ7เหรียญนะคะไพ่อาจจะดูน่ากลัวเนาะแต่จริงๆแล้วมันคือข้อความจริงนะคะที่ว่าเราขยันนะคะเราก็ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าคุ้มราคาเพราะ7เหรียญใบนี้เป็นรูปผู้ชายที่กำลังปั่นจักรยานเนาะปั่นจักรยานไปที่ไหนสักที่อ่ะ นะคะก็หนึ่งแหละได้ร่างกายได้สุขภาพที่แข็งแรงเนาะถ้าเขาปั่นจักรยานไปขายผลิตภัณฑ์ไปขายสินค้านะคะถ้ามีการโฆษณาประชาสัมพันธ์มีการขายเขาก็ต้องได้รับผลตอบแทนเป็นเม็ดเงินกลับมาซึ่ง สิ่งที่เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณอยากจะสื่อสารกับคุณก็คือทุกๆการลงทุนของคุณนะคะที่คุณได้ทำไปได้ลงทุนลงแรงลงใจไปนะคะผลตอบแทนจะออกมาคุ้มค่าคุ้มราคานะคะคุ้มกับสิ่งที่คุณพยายามอะนะ ความพยายามไม่ได้ไร้ค่าไม่ได้ไร้ผลเนาะ10ไม้เนี่ยคุณเอาจริงเอาจังกับชีวิตมากๆแล้วก็เต็มที่กับชีวิตมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานเรื่องของการหาเงินหาทองเนี่ยกว่าจะมาเป็น10เหรียญใบเนี้ยเราก็มีการตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินในรูปแบบในเรื่องของงานเนาะเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะอาจจะทำหลายอย่างดูแลทุกๆคนในครอบครัวซึ่งตรงเนี้ยสิ่งที่เราทำเราลงทุนลงแรงลงใจไปผลตอบรับผลตอบแทนมันก็ต้องออกมาดีนะคะผลมันก็จะออกมาดีตามที่คุณคาดหวังเนาะแล้วก็ไพ่5ถ้วยขึ้นมานะคะอะไรก็ดีที่เรารู้สึกว่าเราเสียใจเราเสียดายไปเนาะก็ เรื่องราวบางอย่างเนี่ยนะคะที่มัน เหมือนเราไปควบคุมมันไม่ได้นะคะหรือเรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราพลาดไปโอกาสที่มันเคยมีคนหยิบยื่นมาให้แล้วเราพลาดตรงนี้ไปเนี่ยก็อย่าเสียใจไปนะคะมองไปข้างหน้าแล้วก็อะไรที่ มันเป็นข้อผิดพลาดก็ทิ้งไว้ข้างหลังแล้วก็ให้อภัยตัวเองนะคะแล้วก็มุ่งหน้าไปต่อนะคะเห็นไหมคะอันนี้ไม่รู้ว่าคุณลุงเนี่ยเขานั่งตั๊กแตนหรือนั่งอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเป็นแมงเป็นแมลงเนาะ ที่กำลัง ขับเคลื่อนไปข้างหน้าชีวิตของเราก็เหมือนกันนะคะอะไรที่มันเป็นข้อผิดพลาดเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราเสียดายนะคะก็อย่าเสียใจเนาะแล้วก็ให้โฟกัสสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้านะคะอะไรที่เราไปควบคุม หรืออะไรที่เราดึงกลับมาไม่ได้แล้วก็ปล่อยผ่านปล่อยวางอันนี้คือสิ่งที่เราเทวดานางฟ้าอยากจะสื่อกับคุณเนาะจริงๆแล้วชีวิตของเราวิถีชีวิตของเราตอนนี้มันอยู่ในเส้นทางที่ดีอยู่แล้วนะคะคุณเองก็ถือว่ามีความสุขในระดับหนึ่งนะคะถึงจะไม่ได้สุขสุดๆแต่คุณก็มีความสุขดีนะคะจงพอใจจงขอบคุณสิ่งที่มีนะคะเห็นไหมคะไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ยนะ ขอบคุณสิ่งที่มีนะคะทุกอย่างทุกสิ่งในชีวิตนะคะไพ่ The World เนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่เราผ่านบททดสอบหลายๆบทมาเนาะผ่านบททดสอบหลายๆบทมาแล้วก็อยู่ในจุดที่เราสุขสมหวังนะคะสิ้นสุดกระบวนการต่างๆตั้งแต่ไพ่ The Fool มาจนถึง The World เนี่ยนะกระบวนการชีวิตเนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะมากตั้งแต่ แรกเริ่มเป็นทารกนะคะไปจนถึงการเป็นเด็กการเป็นเด็กการเป็นวัยรุ่นการเป็นผู้ใหญ่นะคะวัยกลางคนนะคะเรียนรู้ลองผิดลองถูกอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะ คุณเองก็ตกผลึกความคิดตกผลึกชีวิตนะคะเนี่ยกลั่นกรองไตร่ตรองอะไรมาค่อนข้างที่จะดีแล้วนะคะอยู่ในจุดที่เราก็มีความสุขนะตามวิถีชีวิตของเราที่เราได้สร้างมาจากอดีตเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณก็ไกด์คุณนะคะบอกคุณสื่อสารกับคุณบอกกล่าวกับคุณว่าอะไรที่เราทุ่มเทมาโดยตลอดนะพยายามมากๆนะคะมีความมุ่งหวังมีความตั้งใจอย่างมากที่จะมีที่จะเป็นคุณก็มีสิทธิ์ที่จะสมหวังได้มีสิทธิ์ที่จะสำเร็จได้เช่นกันนะคะเพราะไพ่ใบนี้เหมือนเราผ่าน วงจรชีวิตผ่านอะไรมาเยอะมากผ่านสุขผ่านทุกข์ผ่านความรักผ่านความไม่รักมาก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตมันก็ไหลไปในทิศทางที่ควรจะเป็นเนาะการที่คุณ ช่วยเหลือสังคม การที่คุณช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หรือการที่คุณมีน้ำใจกับคนที่คุณรักกับครอบครัวของคุณทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะ มันบ่มเพาะนะคะ เหมือนคุณถูกกระเทาะเปลือกแล้วอะนะ กลายเป็น ผีเสื้อนะคะ ที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ พร้อมที่จะโบยบินแล้วอะนะคะ เหมือนผ่านการ transformation มาแล้วนะคะนะเรียนรู้อะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วนะคะมีไพ่เจ็ดอันนี้ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ก็ ลองผิดลองถูกนะคะ ลองทำหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะคะ จนอยู่ในจุดที่ อะไรอะไรมันก็เหมือนเราไม่ได้รู้สึกประหวั่นพรั่นพรึงกับ อุปสรรคหรือปัญหาที่เข้ามาในชีวิตนะอันนี้มันก็เป็นข้อดีในการที่เราได้เรียนรู้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะด้วยตัวเองนะคะ บางท่านเนี่ยก็พึ่งพาตัวเองมาโดยตลอดเนาะตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยทำงานเลี้ยงตัวเองนะหาเงินใช้เองนะคะ ทุกอย่างคุณพึ่งพาคุณพึ่งพิงตัวเองมาโดยตลอดอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าน่าชื่นชมนะคะ ความขยันความเพียร ความวิริยะอุตสาหะของคุณที่คุณมีนะคะ ทุกอย่างแหละที่ใบเตยกล่าวมาเนี่ยต้องชื่นชมนะคะ เราเองก็ขอบคุณตัวเองด้วย คุณเก่งมากๆนะคะ คุณเก่งมากๆเลย แล้วก็ความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อมนะคะ ใกล้แล้วนะคะที่เราจะประสบความสำเร็จเนาะ ใครที่อยากจะเจอความรักที่ดี ครอบครัวที่อบอุ่น คุณก็จะได้เจอ หรือแม้แต่กัลยาณมิตรนะคะ เพื่อนดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของเราก็มีเช่นกัน การทำงานที่เราจะประสบความสำเร็จเราก็มีเช่นกันนะคะ รวมทั้ง สิ่งที่เราคิดเอาไว้ในใจนะคะ เก็บซ่อนเอาไว้ในใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความฝันที่คุณอยากจะมีอยากจะทำอยากจะเป็นอะทุกอย่างที่เราเก็บเอาไว้ในใจเนี่ยนะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้สานต่อความฝันของคุณนะคะ ก็ถือว่าทิศทางชีวิตของคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีแล้วเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ อยู่ในจุดที่กำลังเติบโตนะคะ พร้อมที่จะโบยบิน พร้อมที่จะ ออกไปสู่โลกกว้าง โลกใบใหญ่กว่าเดิมนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อ จากไพ่อีกหนึ่งชุดนะคะ พร้อมจะโบยบินแล้วจ้า อารมณ์ประมาณนี้ เก็บก่อนเนาะ เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณ อยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณ ความทรงจำที่ดี ดื้อดึงไหมเคยเป็นไหมเคยแบบดื้อ คุณพ่อคุณแม่บอกอะไรเราก็จะแบบว่ามีมุมมีความคิดของเราคือเราเป็นคนที่คิดนอกกรอบเนาะต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนมีความคิดที่ ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองไม่ได้ตีกรอบตัวเองเอาไว้เป็นคนที่คิดแปลกแตกต่างแต่เราก็ไม่ได้ผิดนะที่เราคิดนอกกรอบ แล้วก็ ไม่ได้ผิดที่คนอื่นไม่เข้าใจเรานะคะทุกคนมี มุมมองมีชุดความคิดที่แตกต่างกันไปนะคะผู้ใหญ่บางคนอาจจะ มองคุณด้วยความไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ทำไมคุณถึงไม่ฟังทำไมคุณถึง เป็นแบบนี้นะคะหลายๆหลายๆครั้งที่จะมีผู้ใหญ่อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่เข้าใจเรานะคะแต่ถึงจุดจุดนึงเนี่ยนะคะตอนในวัยเด็กเนี่ยเขาอาจจะยังไม่เข้าใจในความคิดหรือความรู้สึกของเราพอเราโตขึ้นนะคะถึงจุดจุดนึงเนี่ย ครอบครัวหรือผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะมองคุณด้วยความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากที่เขามองว่าเราแบบ ทำไมเราเป็นคนดื้อเป็นเด็กดื้อทำไมไม่ยอมฟังอะไรเงี้ยซึ่งไอ้ความดื้อของคุณเนี่ยมันเป็นความดื้อที่ดื้อแล้วอยากได้ดีอ่ะไม่ใช่ดื้อแล้วไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนมันก็เลยดูเหมือนบางทีอ่ะเราเป็นคนที่บอกเราไม่ค่อยฟังเพราะว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเองอ่ะคุณจะไม่ค่อยเชื่อใครง่ายๆคุณจะเชื่อตัวเองมากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้แปลกที่เราจะคิด อีกแบบนึงคิดอีกมุมนึงมองอีกมุมนึงไม่ได้ผิดอะไรนะคะ คนที่ชอบสีดำไม่ได้ผิดคนที่ชอบสีขาวก็ไม่ได้ผิดทุกคนมีเหตุมีผลของตัวเองเสมอคุณก็เช่นกันอันนี้คือสิ่งที่เทวดานางฟ้าของคุณอยากสื่อเนาะถ้าคุณเคยมีปมในวัยเด็กว่าแบบเฮ้ยทำไมคุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจทำไมครูไม่เข้าใจทำไมเพื่อนไม่เข้าใจทำไมมองว่าเราแปลก นะคะวันนี้ก็เหมือนสิ่งที่ท่านอยากสื่อก็คือคุณไม่ได้แปลก คุณไม่ได้แบบไม่ดีคุณไม่ได้ผิดนะ ให้คุณเนี่ยเคารพตัวเองนะคะวันหนึ่งทุกๆคนจะเข้าใจเองอะอย่างที่บอกแหละว่าคนที่ชอบกลางวันก็ไม่ผิดคนที่ชอบกลางคืนก็ไม่ผิดชอบสีขาวก็ไม่ได้ผิดชอบสีดำก็ไม่ได้ผิดทุกๆคนมีเหตุมีผลในตัวเองเสมอเพราะฉะนั้นการที่คุณไม่ได้ชอบเหมือนเขาการที่คุณไม่ได้อยู่ในกติกาของเขา ไม่ใช่ว่าเราไม่ดีแต่เรามีเหตุมีผลของเราเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็น เงื่อนไขหรือเป็นความรู้สึกที่เหมือนมันเป็นปมในใจของเราตรงนี้ต้องปลดล็อกแล้วก็ปล่อยวางเรื่องนี้ไปซะนะคะ ไพ่สติสัมปชัญญะขึ้นมาเนาะ ไพ่ของการก้าวหน้าการเลื่อนตำแหน่งการเลื่อนขั้นนะคะการปรับเงินเดือนขึ้นไพ่ของการช่วยเหลือขึ้นมาก็สิ่งที่เรา จะไปทำเพิ่มได้นะคะหลังจากที่ฟังคลิปนี้นะง่ายๆเลยนะคะนั่งสมาธิ วันละ5นาที10นาทีก็ได้ หรือนะคะทำบุญ ด้วยการบริจาคแบ่งปันนะคะสละออกให้ไปนะคะอาจจะไม่ได้เป็นยอดที่มากมายเนาะ แต่ให้ออกไปแบบที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราเดือดร้อนอะไร เราแบ่งปันออกไปได้ พอเรารู้จักสละออก เรารู้จักให้ เหมือนจักรวาลเขาก็จะดึงดูด เขาก็จะจัดสรรสิ่งดีๆเข้ามาเองเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ใบเตยขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ จริงๆสิ่งดีๆเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ทั้งวิถีชีวิตของคุณที่ มันเป็นไปในทิศทางที่ควรจะเป็น แล้วก็สิ่งที่คุณคิดคุณมุ่งหวังหรือความฝันของคุณกำลังจะได้สานต่อนะคะ มีความก้าวหน้า มีความรุ่งเรืองนะคะ มีความมั่นคงมั่งคั่งเกิดขึ้น ตรงนี้ก็ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้นะคะ มีกำลังใจ มีความสุข มีความมั่นใจที่จะสานฝันของตัวเองนะคะ ให้สำเร็จ แล้วก็ปลดล็อกความรู้สึกไม่ดีต่างๆในอดีตทิ้งไปนะคะ สละไปทิ้งไป ปล่อยวางไป ความทรงจำที่ไม่ดี จำเอาแต่ส่วนที่ดีๆ แล้วก็เป็นเราในเวอร์ชันใหม่ที่สดใสสวยงามนะคะ สง่างามที่สุดเนาะ เจอกับใบเตยในคลิปหน้านะคะ วันนี้เราสามารถพิมพ์รับคำตอบรับคำทำนายดีๆได้นะคะ ด้วยการพิมพ์ 5959 นะคะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ